มาทำอะไรเนี่ย
ไล่ ไล่ลมน้ำมันหล่อลื่นที่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพระคัมภีร์อะกูเขียนเองไม่ต้องอ่านกูฟังหมดแล้ว ไล่ลมอะไร
ไล่ลมน้ำมันหล่อลื่น ของ
ไล่ลมอะไร
ไล่ลมน้ำมันหล่อลื่นถัง ตะลุก
ไล่ลมอะไร
ไล่ลมออโต้รูฟครับ
อ่ารถยี่ห้อรุ่น
ซูซูกิ เอฟ อาร์ แปด เอส
เออ แหม อ่านพระคัมภีร์ทุกตัวอักษรเลย มาทำอะไรก่อนเล่าเริ่มแรก
เริ่มเลย เติมน้ำมันใส่ถัง
รู้แล้วทำอะไรอ่ะมาทำอะไรก่อน
หาท่อทางน้ำมันหล่อลื่นแรงดันสูง
เติมน้ำมัน
เอาแรงดันสูงไปหาเลยเหรอเฮ้ย
ใส่น้ำมันในถัง พร้อมน้ำมันหล่อลื่น
มึงมึงพลิกไปอีกหน้าดิ
ทูที
มาอีกหน้านี้ เออแรงดันต่ำกว่าไอ้ทิศ กูจะดันขึ้นสูงเลยดันต่ำก่อน
นี่อยู่
หนึ่ง
หนึ่งน้ำมันหล่อลื่น บนถัง กรองอากาศ เข้าที่ท่อทางเดิน
อันนั้นมันอะไรเนี่ย ขั้นตอนการไล่ไม่ใช่
หนึ่ง
เออมันยังหาไม่เจอเลย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
อันนี้
เออเติมน้ำมันหล่อลื่น
เติมน้ำมันหล่อลื่นในถังให้มีปริมาณ
มากพอเออแล้วก็สำหรับการไล่ลมเอาทำดิ
มากพอสำหรับ
นู่นนู่นเขาไม่ต้องเปิดเปิด
เติมนี่ กูนึกว่ามึงเติมไม่เป็นเติมให้ดูหน่อย
ไม่ต้องเปิดแล้วเปิดฝาอันเนี้ยเปิดอันเนี้ย เออเปิดฝาถังอันเนี้ยแล้วมีจุดต่อไว้เฉยๆ
เปิดให้มันเปิดจริงๆเลยให้มันเติมไปสามหยดเอ้า เติมจริงๆเดี๋ยวมึงเติมไม่เป็น
ใส่เลย
เออ
ใส่เข้าไปเลย
พอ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 โอ้โหหยดออกลงพื้นอีก ข้อสอง
เปิดฝาครอบปั๊มน้ำมันหล่อลื่น
เขาบอกพูดว่าปั๊มมอเตอร์ลูปให้พูดปั๊มมอเตอร์ลูปไปเลยเปิดฝาครอบปั๊มมอเตอร์ลูป
เปิดฝาครอบปั๊มออโต้รูฟ
ไหนนี่อยู่ด้านนี้เปิดหรือยังอ่ะมึงเป็นคนเปิดเมื่อเช้าเนี่ย
เปิดแล้วครับ
เออ ต่อไป หาสกรูไล่ลมให้เจอ พูดดิ
เนี่ย หาสกรูไล่ลมให้เจอ
เจอไหม
เจอแล้วครับเนี่ย
เป็นแบบไหน เป็นแบบ
เป็นแบบ
ไฟเบอร์
นะ
เป็นแบบไฟเบอร์
เป็นแบบไฟเบอร์
สีอะไรอ่ะ
สีแดงครับ
ไหนนะ
เนี่ย
โอเค ต่อไป
ต่อไป
มึงจะฆ่ามันทำไมอะนะ อ้าว
เอาผ้ารอง คลายน็อต
คลายสกรูไล่ลม ให้หลวมหรือหลุด
ราคาเรามึงตกเลยล่ะมึงต้องทำข้อนี้ก่อน
เอาผ้ารอง
อยู่ในช่องหมายเหตุครับมึงยังไม่เจอมึงหาไม่เจออีก
เอา
ไม่ใช่ตรงนั้นแหละด้านล่างหมายเหตุนะเขาเขียนไว้นะ ไปไล่ๆไปเลยนะ
ได้เลย
อีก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 อ่านั่นแหละตรงนั้นนะผ้าอุดก่อนผ้ารองใต้หัวปั๊มก่อน อาจารย์พูดจะอยู่ตรงไหนเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
โอ้ย
ผ้ารอง
แล้วไงต่อ
คลายน็อต
คลายน็อตสกรูไล่ลมให้หลวมหรือหลุด
เออ
ให้เหลือ
เออ ถึงเวลาแล้ว
ค่อยๆคลาย ดูน้ำมันว่าออกมาไหมมีอากาศออกไหม
ออกครับ
ถ้าอากาศออกน้ำมันออกมาหรือยัง
น้ำมันออกครับ
บอกอาจารย์ว่าออกแล้วปิด
หมดฟองอากาศหรือยัง
หมดพออากาศยัง มีอากาศหลุดออกมาไหมมีน้ำมันออกมาไหม
ไม่มีครับ มีแต่น้ำ
บอกอาจารย์ซะ
น้ำมันไม่ใช่น้ำ
มีแต่น้ำมัน
น้ำน้ำมึงนะ
มีแต่น้ำมันออกมาไม่มีอากาศครับ
โอเคกันให้แน่นพอสมควร
น้ำมันอะไรเดี๋ยวอาจารย์ดมน้ำมันหล่อลื่นหรือเปล่า
เอาผ้าออก
ก็ ปล่อยให้มันเลย
ไปด้านโน้นไปดู
เสร็จหรือยัง
แล้ว
แล้วครับ
อะไรเสร็จ
ขันสกรูไล่ลม่
ไม่ใช อะไรเสร็จ
ไล่ลมน้ำมันหล่อลื่นที่
ไล่ลมมอเตอร์ลูปแรงดันต่ำ
ไล่ลมออโต้ลูปที่แรงดันต่ำ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เออต่อไป ต่อไป
หน้าหนึ่งหน้าหนึ่ง
เปลี่ยนหน้า
บอกบอกต่อมามึงก็ไม่ชอบมึงบอกมาต่อไป ต่อไปทำอะไรต่อ
ไล่น้ำมันหล่อไล่ลมน้ำมันหล่อลื่น
ไล่ลมมอเตอร์ลูป
ไล่ลมออโต้ลูป
แรงดันสูง
แรงดันสูง
อ่า
อะไร
ก่อนจะไล่ทำไงก่อนข้อหนึ่ง
สังเกต สายว่าเป็นสีอะไร
สังเกต
ต้องไล่ลม
หนึ่งทำไม
ต้องไล่ลม
ต้องไล่ลม
แรงมอเตอร์ลูปแรงดันต่ำ
ออโต้ลูปแรงดันต่ำ
ให้เสร็จก่อน
ให้เสร็จก่อน
เออข้อสอง
สองหาเข้าทางน้ำมันหล่อลื่นหาทางน้ำมัน
อะไร
ออโต้ลูป
แรงดันสูง
แรงดันสูงจากปั๊ม เข้าท่อไอดีให้เจอ
เป็นแบบ
เป็นแบบสีดำทึบครับ
ไหนชี้
เนี่ย
โอเค
ต่อเลย
ข้อสี่
ข้อสี่
ข้อสามสตาร์ทเครื่องเลยมึงรู้แล้วข้อสี่ข้อห้าน่ะ ข้อสี่กดปลายท่อ มืออุด ห้าดึงสายเร่งปั๊ม สังเกตน้ำมันที่ไหลออก น้ำมันไหลออกไหม
ออกครับ
มีฟองอากาศไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีปิดสวนปล่อย ไม่แน่น อ่า ครับเร่งดูที่มีควันไหมเร่งเร่ง เสร็จแล้ว อะไรเสร็จดับเครื่องนี้ อะไรเสร็จเนี่ยมึงทำไปเดิมหมดเนี่ยอะไรเขาเรียกอะไร
ไล่ลม
ออโตลูป
เอาจุโลม นั่นนะ
ซูซูกิ
ซูซูกิ เอฟ อาร์ แปดสิบ
เออเรามองภาพรวมมันหนึ่ง เวลาลูกค้าเข้ามาเขาไม่แยกเราแต่เราแยกเพื่อให้จำได้เราเราแยกเราเอง แต่มึงก็ทำต่อเนื่องไปเลยแต่ ไม่ลูกค้า เดี๋ยวผมจะไล่เองตามไปนะไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกเขาเราก็ทำเลย เติมน้ำมันไล่ไปเนี่ย เสร็จโจร่างควันออกเพ่งให้ดูควันออกแล้วนะพี่ จบหมดแล้ว แต่ที่สามชื่อมันเนี่ยเพราะว่าอยากให้จำได้ว่าที่เราทำเนี่ยการไล่ลมออโตลูป ซูซูกิ เอฟ อาร์ แปดสิบ จิรพัฒน์
ครับผม